อุ้ยได้แล้วเนี่ยหอย ถ้าจะทานได้ก็คือหางกลมเนาะ
Attention.
แล้วยายก็เอาไปปล่อยอย่างเงี้ยยายอยากใช่ไหมคะพี่ไก่ นี่คือผลกงกลางเหรอคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทุ่งโปร่งค่ะ นั่นเห็นไหม I say you to no come no take with บอกว่าไม่ให้ใส่รองเท้าอีแตะมา บอกให้เดินตีนเปล่า <laughs> ไม่เชื่อไงป้าดูถอดไว้ตรงนั้น
You don't forget, huh?
อยู่นั่นแหละห้ามลืม ลืมอยู่ก็ไม่มี
เดินเท้าเปล่า โอ้แต่รู้เดินไว
เรามาหาปูหาปลากันนะคะ พื้นที่ตรงเนี้ยบุคคลภายนอกเข้าไม่ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่พี่ทรนะคะ พี่ทรเป็นครูฝึกที่นี่ ก็เลยพามาหาปูหาปลาได้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆเข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติค่ะ หอยมันอยู่ยังไง ปูมันอยู่ยังไง ปลามันอยู่ยังไง ต้นกงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้เห็นเขาได้รู้อย่างเงี้ย ก็จะ ต่อพัฒนาการต่อความคิดช่วยให้เขาเปิดโลกกว้างมากขึ้นเนาะ นี่คือป่ากงกลางนะคะ ต้นสวยมากเลยอะ ป่ากงกลาง น้ำลงนะคะทุกคน เดินไกลมากนู่นจะแสบค่ะ จะแสบแบบว่าจะไปเล่นน้ำทะเลนะคะ น้ำก็อยู่ไกลเหลือเกินค่ะ น้ำอยู่นู่นเลย ประมาณ 5-6 โมงเย็นน้ำถึงจะขึ้นนะคะ พี่ทอนบอกอย่างนั้นเนาะ อัญญาไปกับประกบนู่นไปนู่นแล้ว ยายก็แยกไปฝั่งนู่น ยายเข้ามาหลายครั้งแล้วเขาก็รู้ที่ค่ะ พี่ทอนเคยพายายมาเก็บหอยเก็บปูปลาเนาะ ป้านี้หอยมันอยู่ยังไงอะคะ
หอยปกติหอยถ้าหอยเสียบมันก็อยู่
เอามันก็ปักเลยใช่ไหมคะ
Et les poissons.
พัวซองที่ไหน
Là.
ไหนพัวซอง
Là.
อ๋อ
Quoi?
หอยค้างหอยค้าง
C'est the fish? Quoi?
เนี่ยอยู่ตรง ถุงอยู่กับยายค่ะ
Why you broke the house?
ไม่บรก
Huh?
อุ้ยได้แล้วเนี่ยหอย นี่คือหอย This is หอย
Piano. You need this?
Yes
Are you come for this?
Yes นี่ คือหอย
I don't know. I see 100.
เนี่ย you have to wash like this
I see 100.
นี่หอยค่ะ หอยคางได้แล้ว เยอะไหมป้า
อยู่ข้างในดินเห็นสองอันแล้วมะเห็นสองอัน
โอเคโอเค
นี่ เอ็มมาอันนี้หอยตัวใหญ่นี่ลูกนี่นี่นี่
มาม่าได้หนึ่งตัวค่ะ
นี่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ เออนี่หอย
อัน
นี่
อะไรนะ
นี้คุณยายเห็นตัวใหญ่
หอยคางเหรอ
มาม่าเห็นใหญ่กว่า
ใช่ไอ้ หอยปูหอย
ตัวเล็กๆไม่เอาลูก ตัวเล็กๆแบบนี้ไม่เอา
เอาแต่ตัวใหญ่ลูก
เอาตัวใหญ่แบบ
หอย ปู
นี่ไงนี่ไงเอามือขุดๆเนี่ยมันก็จะเจอเนี่ย
นี้เล็ก อุ้ยเราไม่ได้เอาตัวขุดมาด้วยค่ะ
ใช่ใช่นี่นี่นี่
นี่เราทำอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกเออนี่นี่
หอย หอย
นี่
นี่นี่
ปูหอยหอย
นี่เห็นไหม
นี่นี่นี่ นี่
นี่นี่นี่
On cherche là?
เฮ้ยเราไม่เอาถุงมาใส่
นี่
Quoi ni?
เห็นไหมนี่ไงนี่
แล้วยา
ตัวเบลิ่มเลย
โอ้ยบัวลม
มาทำอย่างนี้
เออใช่ใช่เอาแต่ตัวใหญ่เอา
ใหญ่กว่าเพื่ออะไร
อุ้ยอันนี้ไหม
หอยควายเราไอ้เรื่อง
ตัวเล็กไม่เอา
สนุกมากเลย
หอยควาย
เอาแต่ตัวใหญ่โอ้ยไม่ได้เอาถุงมา
อยู่กับยายค่ะ ยายเอามา
Là.
เล็กไว้บอกอยู่กับยาย
เอา เด็กคู่
คู่กันเติร์ด
Là.
ชักมันแล้วทีนี้
สนุกแล้วนี่ไง
คู่ Trop, regarde.
Là.
Mais oh ah ça, par contre, ça c'est bien, maman, regarde,
มันเริ่มมันแล้ว
อุ้ย
papa.
C'est pas moi, c'est maman qui t'a acheté. <laughs>
ต้องนี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยมาเห็นตัวใหญ่
คุยไปเรื่อย เอ้ย
มาดูมาเห็นตัวใหญ่
เอากองกันไว้เดี๋ยวให้ยาย
อุ้ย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 
มันก็จะมุดลงดินหนีตัว
เหรอคะ
Too small.
เป็นไงวะแม่พูด
เดี๋ยวหนูเดินไปเอาถุงเดี๋ยวหนูเดินไปเอาถุง
เอาถุงมา
ได้ถุงแล้วค่ะแล้วก็มี ที่ตักของสองแสบด้วยเดี๋ยวจะไปตักหอยกันนะคะ โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ชอบจังเลย
เริ่มแล้วเริ่ม
สนุกมากทุกคนชอบบรรยากาศแบบนี้มากคือคิดว่าจะไม่ได้แบบมาแบบนี้แล้วนะคะพอดีพี่ธรหยุดนะวันอาทิตย์พี่ธรก็แบบว่าทำงานยุ่งมากก็แบบเกรงใจพี่ธรด้วยพี่ธร
ตัวด้วย
บอกอ่ะวันนี้เราจะไปเก็บหอยเก็บปูกัน
นั่น
ก็พามานะคะขอบคุณพี่ธรพี่กบมากๆค่ะ
เอ็มมาเอาไปล้างน้ำแล้วใส่ถุงนะลูก
โอ้โหบรรยากาศยามเย็นสุดยอด
นี่มากับยาย
เจอแล้วอึ่งเจอเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้
โห คืออะไรไม่รู้ค่ะ หอยกาบ
Regarde ce que maman a trouvé, papa.
Quoi?
Je sais pas ce que c'est.
Et tu fais une moule.
<laughs>
Une huître.
ฮะ
Une huître.
โอ้ยมันเล็ก
Quoi?
มันเล็ก
Non, mais c'est bon.
นี่คือหอยนางรม หอยนางรมค่ะ
Papa เห็นอะไร
ตัวเล็ก หอยนางรมป้ามันเล็กไหมอ่ะ
ไหนอะ
มันเล็กไหม
เล็กไหมคะ
อันนี้ป๊าป๊าเห็น
เดิมโอ้ยเก็บไว้ก่อนเอา
เก็บไว้ก่อนเอาใส่ถุงใส่ถุงลูกล้างเอาใส่ถุง
ไปกระเทาะ
Elle est bonne?
เว้ย
เอาใส่ถุงไปแล้วเอาไปดูเรา ไม่เคยเห็น
Bravo, papa.
เอาเก็บลูกเอา
<laughs> น้าเอิงขามันลึกเกินไปหนูจะทำบ่อเหรอลูก หนูจะทำบ่อ <laughs> บ่อน้ำเหรอ อันนี้โอเค
สนุกมาก
Ah oui?
สนุกไหม
โอ้ย
สนุกมากโอ้
สนุกมากเนี่ยเอ็มม่าได้เปิดโลกทัศน์ด้วย
สนุกมาก
เอ็มม่าจะได้รู้ว่าหอยมันอยู่ยังไง เราเห็นแค่ในร้าน เห็นแค่ ในตลาดในร้านอาหารเราไม่เคยเห็น ว่าตัวมันอยู่ยังไงมันฝังอยู่ยังไงอย่างเงี้ย เอ็มม่ามีหอยปูเสฉวน ดูเขาเดินดูปูเสฉวน ดาวิ เดี๋ยวเขาเดินอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ไปหาหอยตัวใหญ่
<laughs> ยายเขาหวังปูฮะ โอ้เขาได้ตัวใหญ่กว่านี้อีกลูกนะดูเต็มถุงละ
ดูดิ เอ้ยเอาย่างอร่อยนะพี่นี่หนูกินหมดแล้ว
Creuser pour faire profond, puis après tu peux les poser là-dessus.
เนี่ย
อุ้ยหอยเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
อยากได้ หอยครางเนี่ยอยากได้ตัวใหญ่ๆเนี่ย
แน่หอยคาง
หอยคราง
กินแล้วคราง
ตอนนี้กินแล้วครางนะคะคืนนี้
โอเคเอาใส่ทุก
เก่ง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 
ใส่ล้าง
นั่นแหละตัวใหญ่ๆลูก
Les huîtres again.
พี่กอบอันนี้มันใช่หอยนางรมไหมคะ
หอยนางรมค่ะ
แล้วเขาตายไหมคะหรือยังเป็นอยู่ มันเล็กไปไหมอะ
น่าจะตายแล้วมั้ง
เนาะ
นี่พี่นี
Non, ça il est mort.
ต้องทุบดู
เขากระเทาะข้างในมันใช่ป่ะ
เออใช่เออใช่
โอ้ยเราไม่ได้เอามีดมากระเทาะ
แล้วมัน
ที่บ้านเรา
นู่นยายเดินกลับมาแล้วน่ะ
อะไรคะ ไหนปูที่ไหนอะ ปูยังไงอะลูก ปูยังไงคะอ๋อปูเสฉวน ปูเสฉวนเขาเดิน
สนุกกันใหญ่เลยทีนี้
<laughs> สนุก
แล้วอันใหญ่
เออได้อีกแล้ว
นะ เริ่มเลยเนี่ย
นี่ตัวนึงไอ้มันนี่ตัวนี้
เอาได้พอ
อัญญาจับขึ้นมา ตัวอะไรหอยอะไรหอยอะไรขอดูหน่อยค่ะ
Oh my god.
ไม่จับได้ยกขึ้นมาค่ะ หอยอะไรนะ หอยอะไรนะ
แดก
แหลกที่ไหนนี่สวยมาก อ่ะ เขาหายแล้วเขาไปอยู่ข้างในแล้ว ยายได้แมงดาทะเล แม่ไปจับมันเดี๋ยวมันก็ต่อยเอานะ อันนี้หางเหลี่ยมน่าจะกินไม่ได้อันนี้ แมงดาจาน
You can stay outside the water like this.
yes
อัญญามาดู
อัญญามาดูอะไรเนี่ยแล้ว
Anya, vite, viens vite. Anya! Anya, Ani!
นี่แมงดาทะเลค่ะ
Il mort.
แม่เขาว่ามัน ปิกใช่ไหมอ่ะมันจะอันนี้
นี่มันเสียบมันเจ็บนะ
นั่นแหละอย่าไป
เอาไปให้มันอยู่ในน้ำก่อน
Anya, viens voir vite.
อัญญาดามาดู
อันนี้ทานไม่ได้นะคะทุกคนหางเหลี่ยมถ้าจะทานได้ก็คือหางกลมเนาะ
Attention, il pique. Hein.
หางกลมเลยไม่ใช่บอล
อันนี้หางเหลี่ยม
กลมแน่หนู
เหลี่ยมเหลี่ยมกลมก็คือกลมเลย เอาไปปล่อยน้ำค่ะยายไปปล่อยน้ำ
มาม่าไม่อยากจะว่ายน้ำแล้วไม่กลัวมีอันนี้มันปีก
ไม่ปีกเขาอยู่ของเขาเราไม่ได้มา ยายเป็นคนเอาเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วยายก็เอาไปปล่อยอย่างเงี้ยยายอยากให้อัญญาดาเห็นไง แมงดาทะเลเขาก็กำลัง
ยายได้กระปูสามตัว
มาม่า
ฝัง
มันไปทางล่างซ้ายใช่ ไหม
Non, il vit dans l'eau.
เขาจะฝังตัวเนี่ย
Il fait juste des cachettes dans le sable.
เขาต้องฝังอยู่ เขาไปไว้ไกลๆแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันมา แล้ว
Non, mais laisse comme ça, c'est bon.
ไม่อภัยอิหลับปิก
Mais non, him go inside.
น้ำมันมาแล้วนี่เห็นบอกมันขึ้น แล้วน้ำ
No have to stay here, c'est tout.
ไรแล้วลุงหมดลุงปอ
หรอ
อ๋อมันอยู่ตรงไหน On est là, attention, c'est pas où il est le machin.
อีเลละบ้านเราไปทางนู้น
หอยนางรม
พูดตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ อันนี้ลูกจาก น่าจะเป็นลูกจาก ใช่ลูกจาก
Ça se mange.
กินข้างในมันค่ะ
อัญญา
Alors on prend.
นออันนี้ มันไม่อร่อยแล้วค่ะ
อัญญา
เขาตกลงมาเขาก็จะเกิดแล้วมันแก่
Ça c'est quoi?
อัญญาร้องเพลงฮัมเพลงไปด้วยนะคะ อัญญาคะ สนุกไหมคะ
Maman, c'est quoi?
น้ำขึ้นไวมาก โกคิยา เจ้าหอยน้อยใช่ไหมคะ โอ้โหฮัมเพลง มีความสุขค่ะมีความสุขใช่ไหมอัญญา แล้วมีความสุขไหมคะ
มาดู
โอ้โหเก็บเป็นด้วยหอย ตัวนี้เน่าลูกตัวนี้ได้ตัวนั้นเน่า อันนี้หอยใหญ่ลูก นี่ไง เล่นน้ำอิ่มก็หิวนะคะ
เขาบอกว่า เดี๋ยวอันนี้พี่เอมม่าขึ้นมาแล้วเอาไว้ให้พี่เอมม่ากินบ้าง
กี่เม็ดคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เม็ดค่ะ
แต่ตัวเองอะกินจนอิ่มแล้ว
กินหมดแล้ว หิวใช่ไหมคะ
หิวไปได้ไก่ไปชิ้นหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
อิ่มแล้วทอดอิ่มแล้ว
สภาพโชคดีป้าเบนเอาเสบียงมาเผื่อ
ลุงแว่นต้องขอบคุณลุงแว่น
เอาลุง ขอบคุณลุงแว่นค่ะอัญญาขอบคุณลุงแว่นค่ะ
ขอบคุณลุงแว่นยัง
ขอบคุณค่ะ
ลุงแว่นตกสะพาน
On va mourir de faim, hein.
ฮะ
On va mourir de faim, il n'a pas pêché un poisson.
<laughs> หิวแล้วไม่มีปลาสักตัวเลยเนี่ยพี่กาปลาพี่ไก่อะไม่ได้สักตัวเลย
ตกน้ำด้วย ตกสะพานด้วย
นี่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 
ได้แผลเลยอุ้ยพี่แว่นเอาเหล้าราดดีกว่าล้างแผลฆ่าเชื้อก่อนบาปนะคะพี่แว่น
โอ้โหพี่แว่น ไม่
พี่แว่นสั่นสะพาน
เปลือง เหล้า เปลืองเหล้าพี่ไม่ตายง่ายๆหรอก
เหล้าก็เหล้ากู
ไม่พี่ไม่ตายง่ายๆเชื่อไหม
พี่แว่นจะสั่นสะพานให้พี่ไก่ร่วงสรุปตัวเองร่วงเองนะคะ
พี่แว่นเปลืองเหล้า
รู้สึกเลยอะ
ไม่รู้สึกพี่แว่นต้องไปร่วงใหม่ถึงจะรู้สึก
อีกรอบไหม
อีกรอบ
อีกรอบไหม
น้ำขึ้นไวมากค่ะทุกคนภายใน ชั่วโมงนึงไม่ถึงชั่วโมงคือขึ้นถึงนี้แล้วนะ ช่วงเย็นนะคะน้ำเขาจะขึ้น เนี่ยถึงนี้ละ สวยมากบรรยากาศยามเย็น น้ำขึ้นไวมากเลยค่ะพี่กบ กุ้งฝอยอะค่ะน่าเอาอะไรมาช้อนแบบไปกุ้งเต้นเนาะ พอซ่องอีเลปุ๊บปุ๊บกำซะ
นี่ให้คนสวยไปยืนแล้วถ่ายรูป
มาไม่ตรงไหนปลา
ปลาอยู่ในน้ำลูกตรงไหนมีน้ำตรงนั้นมีปลาค่ะ
Scawater.
พี่ทอนกลัวน้ำเหรอคะ <laughs> พี่ทอน น้องเคยถามว่ากลัวน้ำเหรอครับ
กลัวน้ำเหรอ มันเล่นองค์ไงเล่นองค์เล่นตัว รู้ว่าทำได้คนเดียวก็ไม่ยอม
พี่ทอน say boring อะไรอะลูก
ขึ้นเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเห็นป่ะ
ใช่
แล้ว
ขึ้นไวมาก
แม่
Them do what over there?
ป๊าป๊า
Take care
ป๊าป๊า
ยายไม่รู้ก็ว่าตรงนั้นหอยเยอะ
Regarde, regarde, papa.
อ๋อ
Papa, regarde.
พี่กบถ้าน้ำมันขึ้นมาอย่างเงี้ยหอยมันยิ่งลงต่ำไหมคะความจริงเอาเท้าเขี่ยอย่างเงี้ยคือ มันเห็นหมดเลยอะ น้ำขึ้นมาไวมาก เราต้องเดินลุยน้ำแล้วนะคะตอนนี้ ลุยน้ำไปหาเด็กๆค่ะ เด็กๆก็เล่นกันสนุกมากนี่คือต้นกงกลางนะคะ โอ้ นี่ค่ะเวลาลูกเขาหล่นลงมาเขาก็จะงอกแบบนี้นะแล้วนี่ก็คือผลกงกลาง ใช่ไหมคะพี่ไก่
ฮะ
นี่คือผลกงกลางเหรอคะ
ใช่
แล้วเราจะปลูกเขาเราต้องปักลงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน ไม่เอานอก
อ๋อใช่ใช่นี่ไงอันนี้ต้องขั้วมันต้องหลุดออกไป แล้วนี่ใบมันก็จะเกิดมา
อืม
นี่เห็นไหมหนูเป็นลูกชาวเล
นี่ไงข้างบนก็มีเทียบเลย ยอดอ่ะ
นี่คือผลกงกลางนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะปลูกกงกลาง For more quick ไง What
คนจะ
<laughs> เรียกปูบอกปูไม่ใช่หมาจะมาเรียกจิกจิกได้ยังไง บรรยากาศวันนี้น่าจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูรอบๆประมาณนี้นะคะหลังจากนี้เราจะไปผัดหอยกันค่ะ บรรยากาศนั่งหลังปิกอัพคือฟินมากค่ะทุกคนค่ะ ความจริงอ่ะ เราเอารถมาสองคัน เด็กๆกับอีกคันนึงเด็กๆเขานั่งข้างหลังไงเขาแบบว่า อยากนั่งข้างหลังเพราะว่าที่สวิตเนี่ยไม่สามารถนั่งปิกอัพได้นะพ่อแม่ก็อยากนั่งข้างหลังด้วยก็เลยมารถอีกคันนะคะ แล้วเก็บหอยเสร็จเราก็ จะกลับไปทำกับข้าวเย็นกินกันนะคะเดี๋ยวแม่กับพี่ๆรถคันนี้ก็คือจะไปตลาดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตลาดจะวายก่อนแล้วก็รถอีกคันรถพี่ทอนพี่กบเนี่ยจะขนยายกับเด็กๆกลับบ้านก่อนเลยนะ
King Market Delicious.
<laughs>